เรื่องความปลอดภัยในสังคมไทยเนี่ยนะครับ มันมีกฎหมายเก่าแก่ฉบับหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ พระราชบัญญัติปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งไม่ได้ควบคุมแค่ปืนอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงของอันตรายอีกหลายอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึง วันนี้เราจะมาเจาะลึกและทำความเข้าใจแก่นแท้ของกฎหมายฉบับนี้กันครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันตั้งแต่เหตุผลเบื้องหลังที่ทำให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นมา ไปจนถึงนิยามของต่างๆ ที่ถูกควบคุม กฎเกณฑ์สำหรับคนทั่วไปกับภาคธุรกิจ และก็ขอบเขตที่มันกว้างกว่าแค่ปืนและกระสุน และสุดท้ายคือกลไกทั้งหมดมันช่วยคุ้มครองความปลอดภัยของพวกเราได้ยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ การจะเข้าใจกฎหมายอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของมันก่อนว่า อะไรคือเหตุผลที่ทำให้กฎหมายฉบับนี้ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ถ้าเราไปดูเหตุผลที่เขาประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับ จะเห็นคำว่าปรับปรุงกฎหมายนี่แหละครับ คือ keyword เลย คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยกฎระเบียบต่างๆ มันยังกระจัดกระจายแล้วก็ไม่ชัดเจน เป้าหมายหลักก็เลยเป็นการสร้างระบบการควบคุมให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็ครอบคลุมทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่อาวุธปืนไปจนถึงดอกไม้เพลิง เพื่ออุดช่องโหว่แล้วก็สร้างความชัดเจนในการบังคับใช้กฎหมายนั่นเองครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายของกฎหมายเนี่ยไม่ใช่การห้ามไปซะทุกอย่างนะครับ แต่มันคือการสร้างความสมดุล จะเห็นว่าเขามีการระบุให้หน่วยงานรัฐ สามารถมีอาวุธไว้ป้องกันทรัพย์สินได้ แล้วก็กำหนดคุณสมบัติของคนที่จะครอบครองได้ด้วย นั่นก็แปลว่ากฎหมายยอมรับความจำเป็นในการมีอาวุธไว้ใช้ในบางกรณี แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างกรอบการออกใบอนุญาตที่รัดกุมมากๆ เพื่อป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิดอย่างเข้มงวดครับ
พอพูดถึงพรบอาวุธปืนเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงแค่ปืนกับกระสุนใช่ไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำว่าสิ่งที่ถูกควบคุมตามกฎหมาย มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มที่อาวุธปืนก่อนเลย นิยามของเขาเนี่ยโห กว้างมากๆครับ คือไม่ได้หมายถึงแค่ปืนที่ประกอบเสร็จเป็นกระบอกกระบอกแล้วนะแต่ยังรวมไปถึงส่วนหนึ่งส่วนใดของปืนด้วย พูดง่ายๆก็คือแค่ลำกล้องชิ้นเดียว หรือกลไกบางส่วนก็ถือเป็นอาวุธปืนตามกฎหมายนี้แล้วครับ คือเขาคุมตั้งแต่ต้นทางเลยทีเดียว เครื่องกระสุนปืนก็เหมือนกันเลยครับ ไม่ได้จบแค่ลูกกระสุนที่เราเห็นเห็นกันนะ กฎหมายเขาเขียนครอบคลุมไปถึงยุทโธปกรณ์ระดับที่ใช้ในสงครามเลย ไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดตอร์ปิโด ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนชัดเจนเลยว่า เจตนาคือการควบคุมอาวุธร้ายแรง เพื่อความมั่นคงของชาติจริง ๆ ครับ
โอเค พอเรารู้แล้วว่าอะไรบ้างที่ถูกควบคุม คำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาควบคุมยังไงล่ะ ซึ่งหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่ระบบใบอนุญาตครับ ซึ่งเขาแยกชัดเจนเลยนะ ระหว่างการใช้ส่วนตัวกับการทำเป็นธุรกิจ
หลักการมันง่ายมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าเราจะครอบครองไว้เป็นของสะสมส่วนตัว หรือจะทำเป็นธุรกิจเลยก็ตามเนี่ย กฎหมายบอกชัดเลยว่าแทบทุกอย่างที่เกี่ยวกับของพวกนี้ ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนก่อนเสมอครับ ไม่มีข้อยกเว้นเลยจริงๆ
และนี่แหละครับคือกฎเหล็กคือหัวใจที่สำคัญที่สุดของกฎหมายฉบับนี้เลย ทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นและจบลงที่คำว่าใบอนุญาตครับ การได้รับอนุญาตจากทางการเนี่ยเป็นด่านแรกเลยที่ขาดไม่ได้เด็ดขาด และเป็นพื้นฐานของการควบคุมทั้งหมดเลยครับ แต่การขอใบอนุญาตเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะขอก็ได้นะครับ กฎหมายเขากำหนดลักษณะต้องห้ามเอาไว้ชัดเจนเลย เช่น คนที่สภาพจิตใจไม่ปกติ หรือมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสังคม อันนี้ก็เพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นแรกเลยครับ การไม่ให้คนที่มีความเสี่ยง สามารถครอบครองอาวุธได้อย่างถูกกฎหมาย จำได้ไหมครับที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้น ว่าชื่อเต็มๆของกฎหมายฉบับนี้มันบอกเราว่าขอบเขตของมันน่ะกว้างกว่าแค่เรื่องปืนกับกระสุน เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า มันมีอะไรอีกบ้างที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดไม่แพ้กัน
วัตถุระเบิดแค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นอีกหมวดที่ถูกควบคุมแบบเข้มงวดสุดๆ เพราะว่าอานุภาพทำลายล้างมันสูงมาก ดังนั้นไม่ว่าจะผลิตจะมีไว้ในครอบครอง หรือจะเอาไปใช้งาน ทุกอย่างต้องมีใบอนุญาตเสมอครับ เพื่อป้องกันการเอาไปใช้ก่อเหตุรุนแรงนั่นเอง
และอันเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยครับ นั่นก็คือ ดอกไม้เพลิง พลุ หรือแม้กระทั่งประทัดที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย ก็อยู่ภายใต้กฎหมายนี้เหมือนกันนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าผลิตหรือเก็บไม่ถูกวิธีเนี่ย มันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ไม่ต่างกันเลย
ส่วนสิ่งเทียมอาวุธปืน หรือพูดง่ายๆก็คือ ปืนปลอมที่ทำเหมือนของจริงมากๆ อันนี้ก็สำคัญครับ การควบคุมก็เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมิจฉาชีพเอาไปใช้ข่มขู่หรือก่ออาชญากรรมต่างๆ เพราะคนทั่วไปมองแวบแรกก็อาจจะแยกไม่ออกใช่ไหมครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเราเห็นภาพรวมของกฎหมายทั้งนิยาม ทั้งเรื่องใบอนุญาต ทีนี้เราจะมาประกอบร่างกันครับ ว่าชิ้นส่วนทั้งหมดนี้มันทำงานร่วมกันยังไง เพื่อสร้างเป็นกรอบป้องกันความปลอดภัยให้กับสังคมของเรา
มาตรการพวกนี้นะครับมันทำงานประสานกันเหมือนเป็นตะข่ายที่รัดกุมมาก อย่างประเด็นที่ว่าใบอนุญาตเป็นเรื่องเฉพาะตัวและโอนไม่ได้ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันหมายความว่าปืนหนึ่งกระบอกเนี่ยจะผูกติดอยู่กับเจ้าของที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมาแล้วเท่านั้น พอรวมกับขั้นตอนการติดตามที่ชัดเจน ก็ยิ่งทำให้มั่นใจได้ว่าอาวุธทุกชิ้นที่ได้รับอนุญาต จะอยู่ในการดูแลของคนที่มีความรับผิดชอบเสมอครับ
และมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ มันแสดงให้เห็นถึงการมองการไกลของกฎหมายฉบับนี้ครับ คือเขาคิดไปถึงขนาดว่าถ้าเจ้าของใบอนุญาตเสียชีวิตแล้วจะทำยังไง กฎหมายก็วางกระบวนการไว้ชัดเจนเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ปืนพวกนั้นกลายเป็นมรดกที่ไม่มีใครควบคุม หรือตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ควรจะมี ซึ่งถือเป็นการอุดช่องโหว่ที่อันตรายมากๆเลยครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ตั้งแต่การควบคุมที่เข้มงวด ไปจนถึงกลไกต่างๆ เพื่อความปลอดภัย มันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดตามครับว่า รากฐานการควบคุมที่วางเอาไว้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ กว่าปีก่อนเนี่ยมันยังคงมีบทบาทและส่งผลต่อความปลอดภัยของสังคมไทยในยุคปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน และยังเหมาะสมอยู่หรือเปล่า